อะไรไพ่มาบอกอะไรนะคะ มาดูกันค่ะ อ่ะ ไพ่นะคะ ไพ่บอกว่านะคะ สิ่งที่คุณทุ่มเท สิ่งที่คุณอยากจะได้ สิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความใส่ใจ ความรู้สึกต่างๆ ความห่วงหาอะไร การอยากคืนดี การอยากกลับมา ทั้งหลายทั้งปวงในความรู้สึกของความรักนะ การหวนกลับมานั้นจะเป็นไปได้นะคะ คนที่อยากคืนดีกันจะได้คืนดีนะ คนที่อยากมีคู่ก็จะมีคู่นะคะ นี่ วิธีที่จะทำให้ดวงคู่ของคุณเปิดนะ วันพรุ่งนี้เหมาะมากเป็นวันพระนะคะ ไปทำบุญถวายดอกไม้ถวายของหอม ถวายบายศรีนะคะ แล้วอธิษฐานให้คู่ครองของเรามาให้คู่ครองของเรากลับตัวกลับใจคิดได้นะคะ หรือขอให้ตัวเองนะคะ คิดได้ขอให้ตัวเองได้แต่สิ่งที่ดีนะคะ โอกาสที่ดีมากนะ อ่า แต่ถ้าคู่ของคนไหนที่เขาเรียกว่าจากกันหรือทะเลาะกันด้วยความไม่เข้าอกเข้าใจนะคะ ให้ปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนที่เราก่อน ปรับเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนนะคะ แล้ว แล้วนะคะ แล้วดูว่ามันเป็นตรงไหน มันบกพร่องตรงไหนนะคะ แล้วก็ค่อยแก้ไขกันนะคะ แต่ไพ่สามใบนี้ก็คือคุณจะสมหวังนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ การคืนดี การพบรัก การได้กลับมาเจอกันนะคะ